สวัสดีครับ วันนี้ทำกินเองชวนเพื่อนๆมาทำผัดดอกหอมใส่หมู เมนูง่ายๆกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยครับ สูตรนี้ไม่จืดไม่ชืดรสชาติแซ่บจัดจ้าน เนื้อหมูนุ่มอร่อย เพราะเราเลือกส่วนนี้ครับ เริ่มจากสันในหมูนะครับที่เลือกในวันนี้ เพราะว่าสันในหมูเนี่ยมันจะนุ่มมากๆนะครับ พยายามหั่นขวางแบบนี้นะครับ หั่นเป็นชิ้นบางๆเอาไว้ครับ จากนั้นนะครับก็หมักด้วยซีอิ๊วขาวสักนิดหนึ่งเพิ่มรสชาติแล้วก็กลิ่นหอมครับ คลุกเคล้าแล้วก็นวดให้เข้ากันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ จากนั้นก็หมักไว้ประมาณ 5 นาทีครับ ระหว่างที่เราไปโขลกเครื่องกันครับ เครื่องผัดวันนี้นะครับ เริ่มจากพริกไทยเม็ดครับ จากนั้นโขลกให้แหลกก่อนเลยครับ พอเราโขลกพริกไทยเม็ดมาจนเริ่มแหลกแล้วนะครับ ใครไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่พริกไทยเนี่ยมันจะทำให้หอมมากๆครับสำหรับเมนูนี้นะครับ ตามด้วยกระเทียมใช้เป็นกระเทียมจีน 5 กลีบนะครับ แล้วก็พริก 2 เม็ดครับผมพริกจินดา ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดตัดออกไปได้เลย แต่เคล็ดลับนี้จะทำให้เมนูนี้ไม่จืดชืดครับ ถ้าใครทำให้เด็กๆทานเนี่ยตำแค่กระเทียมอย่างเดียวก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยตักมาพักไว้เราจะได้เครื่องสำหรับผัดแบบนี้ครับ จากนั้นใส่น้ำสะอาดลงไปเล็กน้อย เราจะทำน้ำล้างครกกันครับ ได้น้ำล้างครกพักเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกันเลยครับ ตั้งกระทะนะครับ พอเริ่มร้อนใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไป ผมใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับวันนี้ พอใส่น้ำมันไปแล้วน้ำมันเริ่มร้อน ก็นำเครื่องที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่ใส่ลงไปผัดได้เลยครับ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ขั้นตอนของการผัดเครื่อง ผัดมาสักครู่นึงรอจนเหลืองหอมก่อนครับ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใส่เนื้อหมูที่เราหมักกับซีอิ๊วขาวลงไปได้เลยครับ ขั้นตอนนี้เร่งไฟแรงได้เลยครับ เนื้อหมูที่เป็นสันในเนี่ยมันจะค่อนข้างนุ่มมาก แล้วก็มันจะสุกค่อนข้างง่าย ฉะนั้นเราจะผัดไม่นานครับ พอผัดมาจนเนื้อหมูเริ่มสุกแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ใส่ดอกหอมลงไป ดอกหอมหั่นเป็นชิ้น เป็นท่อนขนาดพอดีคำล้างทำความสะอาดนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำล้างครกครับ เร่งไฟแรงๆเลยครับ เราจะผัดแค่พอสุกสลดครับ ดอกหอมจะได้ยังกรอบอยู่ครับ ปรุงรสชาติได้เลยครับ เริ่มจากน้ำตาลทรายครับ วันนี้ใช้เป็นแบบไม่ขัดสีครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาวครับผม ตบท้ายด้วยน้ำมันหอยครับ จากนั้นเร่งไฟแรงผัดจนให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ พอผัดเข้ากันดีเรียบร้อยทุกอย่างสุกดีก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนู ผัดดอกหอมใส่สันในหมูนะครับ ส่วนนี้มันจะนุ่มนะครับ สันในหมูนี่ครับสังเกตดูนะครับ แล้วยิ่งเราหั่นขวางๆแบบนี้นะครับ เวลาทานเนี่ยจะทานค่อนข้างง่ายนะครับ ละมุนลิ้นเลยแหละ ถ้าใครอยากทำนะครับ อัตราส่วนผมขึ้นให้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้ว วิธีทำก็ตามนี้ เป็นเมนูง่ายๆที่ไม่จำเจเลยครับ ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์แนะนำบอกกันได้ แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอของเราแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับผม